โครงการคืนชีวิตกล้วยไม้ไทยสู่ไพรพฤกษ์ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ความเป็นมา สืบเนื่องจากสถาบันเทคโนโลยีการเกษตรแม่โจ้ หรือมหาวิทยาลัยแม่โจ้ในปัจจุบัน ได้จัดงานกล้วยไม้เอเชียแปซิฟิกครั้งที่สี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จเป็นองค์ประธานทรงเปิดงาน ในช่วงระหว่างทอดพระเนตรงานจัดนิทรรศการ และการประกวดกล้วยไม้ ได้มีพระราชดำรัสกับอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีแม่โจ้ในขณะนั้น ศาสตราจารย์ละพี สาคริก และพลโทแป้ง มาลากุล ณ อยุธยา ยศในขณะนั้น ถึงกล้วยไม้ที่มีความสวยงาม ซึ่งนับวันจะสูญหายไป ขอให้มีการอนุรักษ์กล้วยไม้ไทยไว้ ผู้เกี่ยวข้องได้นำเรื่องปรึกษาหารือเพื่อหาแนวทางสนองพระราชดำริดังกล่าว นอกจากนี้ทางสถาบันได้รับพระราชดำริให้อนุรักษ์และรวบรวมพันธุ์กล้วยไม้ไทยของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อคราวเสด็จพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิต เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และทรงเปิดอุทยานกล้วยไม้ไทยที่สถาบันจัดทำขึ้น เพื่อเทิดพระเกียรติเนื่องในวโรกาสที่ทรงมีพระชนมายุ สามสิบหก พรรษา และจากพระกระแสรับสั่งของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ซึ่งมีแก่ผู้บริหารสถาบัน เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ณ พระตำหนักดอยตุง ให้รวบรวมศึกษาขยายพันธุ์กล้วยไม้ไทย และนำกลับคืนสู่ป่าที่ดอยตุงด้วย จากพระราชดำริทั้งสามพระองค์ สถาบันเทคโนโลยีการเกษตรแม่โจ้ จึงรวบรวมกับ จึงร่วมกับกองทัพบก กรมป่าไม้ องค์กรเอกชน ได้จัดทำโครงการคืนชีวิตกล้วยไม้สู่ไพรพฤกษ์ เพื่อสนองเบื้องยุคลบาท ที่ได้ทรงมีพระราชดำริให้อนุรักษ์กล้วยไม้ไทย และนำคืนสู่ป่า จากความเป็นมาดังกล่าว ที่ประชุมคณะกรรมการเห็นควรให้ใช้ชื่อโครงการอย่างเป็นทางการว่า โครงการคืนชีวิตกล้วยไม้ไทยสู่ไพรพฤกษ์ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ น่าจะเป็นการเหมาะสมยิ่ง ที่ตั้งของโครงการ มหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นผู้ดำเนินการ โดยนำกล้วยไม้ไทยที่ขยายพันธุ์ได้กลับคืนสู่ป่าทั่วภาคเหนือและทั่วประเทศในอนาคต รูปประสงค์ของวัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในมหามงคลวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เพื่อเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้รวบรวมขยายพันธุ์และอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้ไทยอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างจิตสำนึกให้รู้คุณค่าและความร่วมกันรับผิดชอบต่อการอนุรักษ์มรดกทางธรรมชาติ เพื่อสร้างคุณค่าให้ป่าและเป็นแหล่งศึกษาด้านธรรมชาติวิทยา ผลที่คาดว่าจะได้รับรวบรวมพันธุ์และขยายพันธุ์กล้วยไม้ไทยได้ประมาณ หนึ่งพัน ชนิด ขยายพันธุ์กล้วยไม้ไทยไม่ได้จำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่ง ล้านต้น สร้างจิตสำนึกและความรับผิดชอบต่อธรรมชาติให้กับมวลชนทั่วไป ข้อมูลที่ได้รับจะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาค้นคว้าวิจัยในด้านกล้วยไม้ต่อไป เป็นแนวทางในการทำงานต่างๆของภาครัฐและเอกชน ขยายผลการดำเนินงานเพื่อขยายงานทั่วทั่วทุกภาคของประเทศ ขอบคุณครับ